สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ จากที่คลิปก่อนหน้านี้ปอยเคยมารีวิวปากกา stylus goojodoq Gen 11 Plus อันนี้ไว้แล้วนะคะ ก็มีน้องๆคอมเมนต์มาว่าอยากจะให้ปอยรีวิวเปรียบเทียบ goojodoq Gen 11 Plus กับ goojodoq Gen 12 อันนี้นะคะ คลิปนี้มาดูกันเลยค่ะสำหรับลิงก์ปากกาทั้ง 2 รุ่นรวมทั้งรุ่น iPad ที่ใช้ได้เนี่ยปอยจะใส่เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ทีนี้มาดูที่อย่างแรกกันค่ะ อย่างแรกเลยที่ 2 แท่งนี้เหมือนกันก็คือหัวปากกานะคะ ทั้งสองแท่งนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นหัว Apple Pencil ของแท้ได้ทั้งคู่เลยค่ะ นี่ค่ะ นี้ปอยก็เปลี่ยนเป็นหัว Apple Pencil เรียบร้อยทั้งคู่แล้วนะคะ อย่างต่อมาจะเป็นที่วิธีการปิดเปิดค่ะ อันนี้จะเป็น goojodoq Gen 12 นะคะ วิธีเปิดก็ให้ double tap ที่ข้างปากกาแบบนี้ค่ะ เวลาปิดก็ทำเหมือนกันนะคะ ส่วนวิธีปิดเปิดของ Gen 11 Plus เนี่ยใช้วิธีแตะที่ท้ายปากกาค้างไว้ประมาณ 5 วินาทีนะคะ เวลาจะปิดก็แตะค้างไว้ 5 วินาทีเหมือนกันค่ะ อันนี้ส่วนตัวปอยจะชอบวิธีปิดเปิดของ Gen 11 Plus มากกว่านะคะ เพราะ Gen 12 บางทีเวลาเราเผลอไปแตะโดนเนี่ย ก็จะติดขึ้นมาได้ค่ะ แต่ของ Gen 11 Plus เนี่ยค่อนข้างจะเผลอแตะโดนยากกว่านะคะ เพราะว่าต้องกดค้างไว้ถึง 5 วินาทีค่ะ นี่ค่ะ ก็จะพลาดน้อยกว่านะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องของสายชาร์จค่ะสำหรับ Gen 12 เนี่ยจะใช้สายชาร์จแบบครอบท้ายปากกาแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์นิดนึงค่ะ ส่วนตัว Gen 11 Plus จะใช้สายชาร์จเป็นสายชาร์จ Type C นะคะ ใช้สายชาร์จ Type C ทั่วไปก็ได้ค่ะ อันนี้ตัว Gen 11 Plus จะค่อนข้างหาสายชาร์จได้ง่ายกว่านะคะ แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวปอยจะทดลองเขียนให้ดูค่ะนี่ค่ะปอยจะทดลองกับ iPad Gen 9 นะคะ จะทดลองด้วยแอป Procreate ค่ะ เริ่มที่ Gen 11 Plus ก่อนนะคะ เวลาเอียงปากกาก็จะแรงเงาได้นะคะ เส้นจะหนาขึ้นค่ะ แล้วก็วางมือเขียนได้นะคะ ต่อมามาดูที่ Gen 12 นะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้งานได้ดีเหมือนๆกันเลยนะคะ สามารถวางมือเขียนได้ เขียนได้ปกติ แล้วก็เวลาเอียงเนี่ยก็สามารถใช้แรงเงาได้นะคะ ทีนี้มาดูที่ส่วนที่ต่างกันบ้างค่ะสำหรับตัว Gen 11 Plus เนี่ยจะมีฟังก์ชันเก๋ๆเพิ่มมานะคะ คือสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับตัว iPad ได้ค่ะ นี่ค่ะ เปิดปากกาขึ้นมานะคะ ก็จะมีชื่อ goojodoq Gen 11 Plus ขึ้นมาค่ะ กด Connect เลยนะคะ แล้วก็กด Pair ค่ะ หลังจากที่เชื่อมต่อบลูทูธแล้วเนี่ย ตัว iPad ก็สามารถแสดงแบตเตอรี่ของปากกาได้นะคะ อันนี้อยู่ที่ 87% ค่ะ นอกจากแสดงแบตเตอรี่แล้วก็ยังสามารถใช้เป็นชัตเตอร์ในการถ่ายรูปได้นะคะ นี่ค่ะ แตะที่ท้ายปากกา1ครั้งนะคะ จะเป็นชัตเตอร์ถ่ายรูปค่ะ แล้วก็ถ้าแตะ2ครั้งเนี่ยก็จะออกจากแอปไปที่หน้า Home นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกเล่นเก๋ๆที่เพิ่มเข้ามานะคะ ถ้าใครที่อยากได้ฟังก์ชันแบบนี้เนี่ยก็ต้องเลือกเป็นตัว Gen 11 Plus ค่ะ จะเป็นข้อดีของ Gen 11 Plus นะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นเรื่องของเคสปากกาค่ะ สำหรับเคสปากกาเนี่ยตัว Gen 12 จะได้เปรียบกว่านิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่มีช่องชาร์จอยู่ที่ตัวปากกาค่ะ ทำให้ใช้เคสได้ง่ายกว่านะคะ นี่ค่ะ สามารถใส่เคสทั่วไปได้ตามปกติเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ถ้าเป็นตัว Gen 11 Plus เนี่ยจะมีที่ชาร์จอยู่แบบนี้นะคะ ทำให้เวลาใส่เคสเนี่ยจะต้องตัดปลายเคสออกนิดนึงค่ะ เพื่อเว้นช่องสำหรับที่ชาร์จเอาไว้นะคะ สำหรับความเห็นส่วนตัวของปอยเนี่ย ปอยค่อนข้างจะเทใจมาให้ที่ Gen 11 Plus มากกว่านิดนึงค่ะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ถ้าใครอยากได้ตัวปากกาที่สวยๆ ไม่มีช่องชาร์จอยู่ที่ตัวปากกา ก็เลือกเป็นตัว Gen 12 นะคะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ